ถ้าอนุทินไม่เอา แคนดิเดตคนต่อไปจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งตอนนี้พลเอกประวิตรก็ระดมบรรดาสสลุงป้อมก็ระดมบรรดาสสนะครับเพื่อสนับสนุนตนเองโดยเฉพาะก้าวไกลฮะ ที่กำลังทัพจะแตก เพราะจะมีการยุบพรรค ก้าวไกลเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสองลุงจู่ๆสองลุงฮะก็ไปโผล่ในงานศพเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่างแม่มัน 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 จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน
พังแล้วฮะ พังแล้วเศรษฐกิจประเทศไทยตอนนี้ต้องบอกคำเดียวเลยพังแล้วพี่รถตอนนี้รถยนต์มือสองราคาตกเละเทะ เละเทะไปหมดแล้วพี่ มันจะเป็นไปได้เหรอราคาลงมาเยอะขนาดนี้แล้วยังจอดอยู่ครบทุกคันเลยอ่ะ มาย้ำไหม มาย้ำให้ฟังหน่อยไหมโอ้พี่ตอนนี้น่ากลัวนะเศรษฐกิจปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้นะพี่ครับแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ยลดราคาเป็นแสนแล้วเนี่ยยังจอดอยู่เลย เอาพี่ดูนะทีละคันเลยแต่ไททันหน้าใหม่เนี่ยพี่เนี่ยตัวนี้เคยขายอยู่4 ปลายลูกค้ารู้ไหมตอนนี้ผมดับราคาลงมาเท่าไหร่ 350,000เดี๋ยวคลิปนี้ลงให้อีกเอาไป 320,000ลูกค้าครับมาดูนี่ว่าเศรษฐกิจพังเนี่ยจะขายไม่ได้ให้มันรู้ไปมา นี่ เชฟนี่โอ้โหพี่ครับ ตกเละเทะตู้เป๊ะหนักอวมหนักกว่าชาวบ้านต้องเอาถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ปกติคันนี้ต้อง 300,000 กว่าลูกค้าตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือ 180,000 180,000 บาทนาวล่าปี 2019 20 ตัวนี้เหลือผ่อนเดือนละ 5,000 ลูกค้าครับโอ้ไม่อยากจะพูดมันลงไปแบบมหาศาลลงแบบจะเอาตีนไก่หน้าผากอยู่แล้วลูกค้าคันนี้เคยขาย 470,000 ลูกค้าครับตอนนี้เหลือ 290,000 โอ้ยมาเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยรถทั้งแผงรถทั้งแถบ
คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่
โธ่ ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ จะคิดถึงนะหนังสือพิมพ์จะขายไม่ออกเลยบอก ก็จะเรียกสิ ไม่เอาแล้ว
คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่
คิดถึงลุงตู่ว้ายว้าย คิดถึงลุงตู่ว้ายว้าย ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนรู้ไหมคนไทยกำลังคิดถึงลุงตู่ ก็พักลุงแมวทำให้โลกหดหู่เลยคิดถึงลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน คิดถึงลุงตู่ว้ายว้าย คิดถึงลุงตู่ว้ายว้าย คิดถึงลุงตู่
คิดถึงลุงตู่ คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่
ภาพของสองลุงเจอกันในงานศพนะครับพระราชทานของพลเอก กลชัยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาสามารถ เจนชัยจิตวณิชกุลอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ได้โพสต์ข้อความนี้บน Facebook พร้อมภาพคู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นองคมนตรี และอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับในขณะที่ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ พลเอกกรชัยนะครับ พาลเชษฐ์เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมปี 2567 ที่ผ่านมา โดยสามารถระบุว่าสองลุงเจอกันทำเอา FC หายคิดถึงครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสดสดร้อนร้อน พระราชทานเพลิงศพ นะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าภาพดังกล่าวปรากฏเป็นการร่วมงานครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรภายหลังนะครับพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประกาศวางมือทางการเมืองก่อนดำรงตำแหน่งองคมนตรี ส่วนพลเอกประวิตรนะครับยังทำงานการเมืองต่อไปในฐานะหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐส่วนพลเอก กลชัย นะครับอดีตเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยุคพลเอกประวิตร นะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นภาพที่เกิดขึ้น ในขณะที่เศรษฐาทวีสินนะ ก็ปรากฏว่าได้ มีการพูดถึง จากสื่อได้มีการสอบถาม นะครับเรื่องการที่ สื่อมวลชนต่างๆฮะแล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ต่างเรียกร้องนะฮะให้พลเอกประยุทธ์นั้นกลับมาและบอกว่าคิดถึงพลเอกประยุทธ์
มันไปไกลถึงขนาดว่ามีการเรียกร้องถึง ลุงตู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในโซเชียลอ่ะ
ก็ผมก็เป็นธรรมดาเพราะท่านนายกประยุทธ์เองก็อยู่มา8 ปีนะครับท่านเองท่านก็ทำประโยชน์ประเทศชาติหลายอย่าง นะครับก็คงมีคนคิดถึงเป็นธรรมดา
ประการแรกนะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ นะครับ คงจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้แน่นอนฮะก็คงจะตั้งแต่เดือน สิงหาคม นะครับ14 สิงหาคมเป็นต้นไป นะครับคงจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น การโผล่ออกมานะครับของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นะครับการโผล่ออกมานะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาพร้อมๆกันเนี่ยมีนัยยะที่สำคัญ นะครับทราบว่า ทั้งสองท่านเนี่ย จับมือกันเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านั้น มีความขัดแย้งเกิดขึ้น จนเป็นที่มาของการแบ่งพรรคออกเป็นสองพรรค คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ นะครับซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วว่าแบ่งพรรคแบบนี้ยังไงก็แพ้ ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้แพ้แน่นอน นะครับจนเป็นที่มา ของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนเศรษฐาทวีสินมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแต่เศรษฐาทวีสินน่าคิดไหมฮะบริหารยังไง ให้คนกลับไปคิดถึงพลเอกประยุทธ์ เพราะในยุคของเศรษฐาทวีสินข้าวยากหมากแพงทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สว คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับ ไปพร้อมๆกัน เลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐีทักษิณคิดเพื่อไทยทำจนถึงขนาดนี้ก็ <laughs> ปรากฏว่า กลับย่ำแย่กว่าเดิม ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนฮะการออกมารอบนี้ นะครับ ปรากฏตัวรอบนี้ของพลเอกประยุทธ์ และพลเอกประวิตรพร้อมๆกันเนี่ย มีนัยยะทางการเมืองที่สำคัญ เพราะทราบว่าพลเอกประวิตรตอนนี้ นะฮะได้ประสานงานไปพรรคพลังประชารัฐ จับมือกับพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อย ที่ผ่านมาเคยมีพลเอกประยุทธ์เป็นประธานยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีการจับมือ นะครับกับ เสี่ยต่อ นะครับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นที่เรียบร้อย นะครับเหลือเฉพาะคำตอบเฉพาะเสี่ยหนูนะครับเกมจากนี้ไปนะครับเสี่ยหนูก็บอกว่าไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เคยคิดจะเป็นนายกรัฐมนตรีขออวยพรให้เศรษฐาโชคดี เพราะ ถ้าเศรษฐาทวีสินมีอันเป็นไปขึ้นมานะครับคนที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับตามคิวก็จะเป็น อนุทินชาญวีรกุลแต่ถ้าอนุทินไม่เอา แคนดิเดตคนต่อไปจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งตอนนี้พลเอกประวิตรก็ระดมบรรดาสสลุงป้อมก็ระดมบรรดาสสนะครับเพื่อสนับสนุนตนเองโดยเฉพาะก้าวไกลฮะ ที่กำลังทัพจะแตก เพราะจะมีการยุบพรรค ก้าวไกลเกิดขึ้นเพราะจะมีการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งร้อยทั้งร้อยไปถามใครใครก็บอกว่า โดนยุบแน่นอนไม่มีโอกาสจะรอด นะครับนักวิเคราะห์ทุกคนพูดตรงกันว่าเศรษฐาไปแน่ นะครับ ก้าวไกลไปแน่นอนนะครับก้าวไกลแตกแน่นอนนั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ที่พลเอกประวิตร อาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีและได้รับการสนับสนุนจากพลเอกประยุทธ์นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
มันนั่งทำงานอยู่กลางคืนในหัวใจคิดถึงก็ทันที ลุงตู่ที่อยู่ตรงนั้น จะบริหารอย่างไร ให้ประเทศก้าวไปตามแผนทุกอย่าง ราบรื่นด้วยมือเขา คิดถึงลุงตู่ต้องทำยังไง เขายังอยู่ในใจฉันรักเขาตลอดไป คิดถึงลุงตู่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็ยังคิดถึงเขา ประชาชนรักและเอ็นดู ทุกๆคนยืนข้างเขาเสมอ ทุกๆวันเราจะเจอ เส้นทางที่เขาเคยครูสร้างอนาคตให้ลูกหลานไว้ ให้เรามีอนาคตที่ดี คิดถึงลุงตู่ต้องทำยังไง เขายังอยู่ในใจฉันรักเขาตลอดไป คิดถึงลุงตู่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะผ่านมา กี่ปีก็ยังคิดถึงเขา